แต่ที่สำคัญนะเธอใส่ความพรีเมียมสร้างความแตกต่างลงไปสร้างมูลค่าเพิ่มทำให้ราคาอาหารเพิ่มขึ้นยกตัวอย่างเช่นก๋วยเตี๋ยวเรือเราคุ้นเคยฮะมีตั้งแต่ราคา10 บาทมีตั้งแต่ราคาไม่เท่าไหร่แต่เธอสามารถทำให้ก๋วยเตี๋ยวเรือของเธอนั้นมีราคาได้ถึง200 บาท
Sum Up ทุกเรื่องธุรกิจเข้าใจง่ายและใกล้ตัวคุณกว่าที่คิด กับต่วยภัคพงศ์อุดมกัลยารักษ์
สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ Sum Up ทุกเรื่องธุรกิจเข้าใจง่ายและใกล้ตัวกว่าที่คุณคิดกับผมต่วยภัคพงศ์อุดมกัลยารักษ์นะครับอย่าลืมนะครับติดตามคอนเทนต์ดีๆแล้วก็รายการ Sum Up รวมถึงรายการใหม่ๆที่เราจะมีในอนาคตและคอนเทนต์ดีๆจาก Connect the Dot ได้ทุกช่องทางของเรานะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook นะครับแล้วก็ YouTube Connect the Dot รวมถึง Spotify Podcast นะครับ Connect the Dot ช่วยเติม S แล้วก็ TH ให้กับเราด้วยนะครับคุณผู้ชมสามารถติดตามเนื้อหาดีๆแบบนี้ได้ครับวันนี้เราหยิบเรื่องราวนี้มาครับถ้าพูดถึงเรื่องของธุรกิจร้านอาหารเชื่อว่าหลายคนน่าจะเคยเป็นลูกค้าของ iberry Group ครับหรือหลายคนอาจจะมีเธอเป็นไอดอลก็ได้และไอดอลที่ผมว่านั้นนั่นก็คือคุณปลาอัจฉราบุรารักษ์นั่นเองนะครับผมซึ่งจากจุดเริ่มต้นของคุณปลาครับจากการเป็นลูกสาวข้าราชการจบนิเทศศาสตร์บัณฑิตจากมหาวิทยาลัยรังสิตเป็นอดีตเลขานุการแล้วก็อดีตแอร์โฮสเตสครับซึ่งเป็นอาชีพในฝันของใครหลายๆคนแน่นอนครับว่าอาชีพในฝันของหลายๆคนอาจจะไม่ใช่อาชีพในฝันของเราก็ได้รวมทั้งคุณปลาอัจฉราก็เช่นกันครับเธอตัดสินใจออกจากการเป็นแอร์โฮสเตสมาเริ่มต้นการทำธุรกิจร้านไอศครีมและผู้ชมต้องย้อนเวลากลับไปฮะโอ้ต้องใช้ย้อนย้อนย้อนอย่างนี้เลยสมัยยุคปี 2541-42 ช่วงนั้นนะครับ 25-26 ปีมาแล้ว สื่อโซเชียลก็ไม่ได้มีแบบนี้การทำธุรกิจยุคนั้นก็ยังเพิ่งเป็นช่วงตกสะเก็ดจากวิกฤตเศรษฐกิจอยู่ด้วย คุณปลาเองครับก็เลยตัดสินใจเริ่มต้นธุรกิจในตอนนั้นนั่นก็คือการทำร้านไอศครีมผลไม้อย่าง iberry เปิดในห้องคูหาห้องเดียวครับที่ซอยสุขุมวิท 24 ในปี 2542 ครับจากการที่เธอเนี่ยไปต่างประเทศแล้วก็เห็นร้านไอศครีมเจลาโต้เนี่ยนะฮะรวมทั้งความชอบส่วนตัวของเธอคุณผู้ชมรู้ไหมครับว่าตอนที่คุณปลาอัจฉราเริ่มต้นธุรกิจ iberry คือตอนอายุเท่าไหร่แน่นอนนะที่ผมเล่ามาต้องอายุน้อยแน่นอนคืออายุ 23 ปีแล้วผมบอก 23 ปีหนูเพิ่งสมัครงานหนูเพิ่งเริ่มทำงานเองแต่นั่นแหละคือจุดเริ่มต้นของคุณปลาด้วยซึ่งหลายคนบอกว่าอายุยังน้อยแต่มาทำธุรกิจไม่กลัวเจ๊งหรอไม่กลัวไม่ประสบความสำเร็จหรอ คุณปลาบอกแบบนี้ฮะบอกว่าในเมื่อถ้าอายุยังน้อยยังมีโอกาสที่จะล้มแล้วไปหางานทำใหม่ได้แต่ถ้าอายุมากแล้วมีประสบการณ์และความรู้มากขึ้นแน่นอนฮะมันก็เป็นดาบสองคมมันอาจจะทำให้ไม่กล้าเริ่มต้นทำธุรกิจแทนเพราะว่าอันนู้นก็รู้อันนี้ก็กลัวและที่สำคัญหลายคนไม่กล้าจากการออกจาก comfort zone นั่นเองนะครับและ iberry คุณผู้ชมย้อนไปฮะย้อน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 ไปโอ้โห ยุคนั้นโซเชียลก็ไม่ได้มี มีแต่ความหลากหลายแล้วก็รสชาติแปลกๆที่ใช้ผลไม้ไทยและการบอกต่อนั่นแหละครับ ถ้าสินค้าคุณดีมีคนชวนแน่นอน ห้างสรรพสินค้าต่างๆ กวักมือเลยฮะบอกว่าอยากให้ iberry มาเปิดสาขาอยากให้กลายเป็นจุดขายของห้างด้วยนะครับและหลังจากนั้น iberry ก็เลยมีร้านอาหารอื่นๆตามมาด้วยนะแต่แน่นอนครับการจะหาว่าเราถนัดหรือจะทำอะไรบางที่ก็เน้นทำร้านอาหารญี่ปุ่นบางที่ก็เน้นทำอาหารจีนบางที่ก็เน้นอาจจะเป็นเรื่องของอาหารฟิวชั่นแต่คุณปลาเธอบอกว่าเธอเน้นเรื่องของร้านอาหารไทยฮะ แต่ร้านอาหารไทยของเธอนั้นมันแสนจะธรรมดาเช่นข้าวแกงก๋วยเตี๋ยวเรือแต่ที่สำคัญนะเธอใส่ความพรีเมียมสร้างความแตกต่างลงไปสร้างมูลค่าเพิ่มทำให้ราคาอาหารเพิ่มขึ้นยกตัวอย่างเช่นก๋วยเตี๋ยวเรือเราคุ้นเคยฮะมีตั้งแต่ราคา10 บาทมีตั้งแต่ราคาไม่เท่าไหร่แต่เธอสามารถทำให้ก๋วยเตี๋ยวเรือของเธอนั้นมีราคาได้ถึง200 บาท และปัจจุบันเธอเป็นเจ้าของร้านอาหารมากกว่า 10 แบรนด์ รวมแล้วมากกว่า 60 สาขาด้วยกัน ลองดูไหมครับว่าที่ผมไล่มานี้ คุณผู้ชมจะเป็นลูกค้าของร้านไหนบ้างแน่นอนต้องมีร้านไอศครีมโฮมเมดพรีเมียม iberry แน่มี 23 สาขา มีร้านอาหารไทยและสวีทคาเฟ่กับข้าวกับปลามี 19 สาขา มีร้านก๋วยเตี๋ยวและสตรีทฟู้ดรสนิยม 14 สาขา มีร้านกาแฟไอเบอร์ไอสตาร์มีร้านอาหารไทยและนานาชาติสไตล์คาเฟ่คาเฟ่ปลา มีร้านอาหารไทยและซีฟู้ดโรงสีริมน้ำโรงสีโภชนา 2 สาขา มีร้านข้าวต้มปลาฟ้าประทาน 4 สาขา ร้านอาหารไทยแนวอีสานเบิร์นบุษบาอีก 6 สาขา ร้านข้าวแกงและขนมจีนพรีเมียมเจริญแกง 10 สาขา ร้านรวมมิตรคลาวคิทเช่นซึ่งเป็นครัวกลางฮะ ร้านข้าวต้มกุ้ยโรงสีที่ขายแบบ Delivery แล้วก็มีร้านอาหารในเครือของ iberry Group ฮะที่มีการร่วมลงทุนกับคนอื่นก็คือร้านอาหารเวียดนามอันเกิมอันกา 2 สาขา แล้วก็ร้านอาหารยุโรปเฟรนช์อีก 1 สาขาด้วยนะ รวมทั้งเธอมีร้านที่ร่วมหุ้นกับเพื่อนด้วยฮะ อย่างเช่นนี่คุณผู้ชมต้องรู้จักร้านนี้ผมเพิ่งยกตัวอย่างไปก๋วยเตี๋ยวเรือ ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือพรีเมียมทองสมิธครับมี 13 สาขา แล้วก็ร้านส้มตำแซ่บอีลี่ด้วย และล่าสุดครับนี่ ทำท่าผูกโบเลย ร้านหมูกระทะชิ้นโบแดงฮะที่เธอตั้งใจว่าจะยกระดับหมูกระทะที่ชั้น 6 ศูนย์การค้าเอ็มควอเทียซึ่งจะเปิดนะครับ 12 มิถุนายนนี้ครับ ซึ่งปัจจุบันนะครับคุณปลาอัจฉรามี 3 บริษัท บริษัทหลักก็คือบริษัท iberry Homemade นั่นเอง ส่วนอีก 2 ธุรกิจที่เธอร่วมหุ้นกับเพื่อนก็คือบริษัททองสมิธสยาม และก็บริษัทแพลนเทอร์มหานครด้วยนะฮะลองไปดูผลประกอบการไหมครับว่าบริษัทต่างๆเหล่านี้เขามีผลประกอบการอย่างไรบ้าง อย่างบริษัท iberry Homemade ครับปี 2562 นี่คือก่อนโควิดเลย รายได้รวมอยู่ที่ 1,182 ล้านบาทกำไรสุทธิ 98 ล้านบาท ปี 2513 ซึ่งเป็นช่วงที่เริ่มเกิดสถานการณ์โควิดครับรายได้ก็ลดลงไปอยู่ที่ 819 ล้านบาท แต่ยังสามารถทำกำไรได้ครับอยู่ที่ 22 ล้านบาท ส่วนปี 2564 ก็ยังอยู่ในช่วงของสถานการณ์โควิดนะครับ 806 ล้านบาทกำไรสุทธิ 3 ล้านบาท แล้วก็ล่าสุดปี 2565 ปีที่แล้วนี่เอง มีรายได้รวมถึง 1,435 ล้านบาท แล้วก็กำไรสุทธิ 221 ล้านบาทครับ แต่ในช่วงที่เกิดสถานการณ์โควิดปี 2013 แล้วก็ปี 2014 ร้านอาหารไม่สามารถเปิดได้ห้างปิดบ้างอะไรบ้าง คุณปลาก็พลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสฮะด้วยการทำ Delivery ด้วยนะฮะแต่ที่สำคัญกว่านั้นในช่วงโควิด หลายบริษัทต่อให้เป็นร้านอาหารขนาดใหญ่ ก็ได้รับผลกระทบกำไรไม่เหลือหลายบริษัทขาดทุนเสียด้วยซ้ำและก็เป็นช่วงที่ร้านอาหารหลายๆร้านครับคุณผู้ชมครับจะใช้คำว่าปิดกิจการก็ว่าได้ ส่วนอีก 2 บริษัทคือบริษัททองสมิธสยามครับปี 2512 นี่ขายก๋วยเตี๋ยวเรือเนี่ยนะกำไร 34 ล้านบาท แต่มีรายได้รวม 153 ล้านบาทนะครับปี 2013 มีรายได้รวม 286 ล้านบาทกำไรสุทธิ 38 ล้านบาท ปี 2014 รายได้รวม 365 ล้านบาทกำไรสุทธิ 41 ล้านบาท แล้วก็ปี 2015 ล่าสุดเลยครับรายได้รวม 704 ล้านบาท และกำไรสุทธิ 161 ล้านบาทโอ้โหขายก๋วยเตี๋ยวเรือกำไรเป็นร้อยล้านแล้วนะคุณผู้ชม อีกบริษัทหนึ่งครับชื่อว่าบริษัท The Planter มหานครครับเพิ่งก่อตั้งในปี 2014 ปี 2014 รายได้รวมไม่เท่าไหร่ครับ 699.99 บาท ขาดทุนไป 40,000 กว่าบาท แต่ปี 2015 มีรายได้รวม 61 ล้านบาท แล้วก็กำไรสุทธิ 4 ล้านบาทครับถ้าเรารวม iberry Group ทั้งหมด บางคนบอกว่าให้ใช้คำว่าจักรวาล iberry ปี 2015 ที่ผ่านมา iberry Group มีรายได้รวมถึง 2,200 ล้านบาท และกำไรสุทธิรวมกันถึง 390 ล้านบาทฮะถามว่าสูตรอาหารล่ะอ้าวแล้วไม่กลัวการลอกเหรอ คุณปลาบอกว่าเธอมีสูตรลับฮะที่จะส่งตรงจากครัวกลางไปตามสาขาต่างๆ แต่การส่งจากครัวกลางบางคนบอกว่าแล้วความสดความใหม่ล่ะ เธอยังยืนยันนะว่าส่งจากครัวกลางแต่มันก็ยังได้ความสดความใหม่ แกงกะทิก็ใช้กะทิคั้นเอง เครื่องแกงก็ทำเอง น้ำตาลปี๊บอย่างดีกะปิอย่างดีด้วยฮะเพราะคุณปลาอัจฉราเธอถือว่าความอร่อยต้องปรุงจากวัตถุดิบที่มีคุณภาพดีและได้คุณภาพเท่านั้น และรวมทั้งเธอเป็นคนชอบเดินตลาดสดฮะเพราะว่าเธอเป็นคนชอบทำกับข้าวและที่สำคัญมันก็จะเกิดเมนูต่างๆ หลากหลายด้วยนะฮะหลายคนบอกว่าอยากจะประสบความสำเร็จเหมือนอย่างคุณปลาiberry มีวิธีอย่างไร ถ้าลองไปอ่านบทสัมภาษณ์ของเธอดู เธอบอกฮะว่านิสัยใจคอไม่ใช่ว่าเก่งอย่างเดียว แต่ต้องมีพันธมิตรในการทำธุรกิจไม่ว่าจะเป็น landlord ก็คือสถานที่ให้เช่าศูนย์การค้าต่างๆเนี่ยนะทีมงานคนรอบข้าง และลูกน้องที่เป็นเสมือนคนในครอบครัวของเรา และการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับทุกคนที่พร้อมจะช่วยเราไม่ทิ้งให้เราโดดเดี่ยวนะครับและที่สำคัญครับการทำสิ่งที่เรารักจะทำได้ตลอดเวลาโดยไม่คิดว่าเป็นงาน และก็ต้องรู้ด้วยว่าเราด้อยอะไร เพราะคนเราไม่ได้เก่งไปหมดซะทุกเรื่องนะ สังเกตอย่างหนึ่งไหมครับคุณผู้ชม ธุรกิจร้านอาหาร คุณปลาก็บอกเหมือนกันบอกว่า ไม่ใช่ว่าคนที่ทำอาหารเก่ง แล้วจะประสบความสำเร็จในการทำร้านอาหารหรือจะรวยเสมอไป เพราะมันมีปัจจัยหลายอย่างรวมกัน การทำธุรกิจคุณปลาบอกมันมีช่วงขาขึ้น และมันก็มีช่วงขาลง และคุณปลาบอกฮะแบรนด์ก็เช่นกัน แต่การรักษา image ถ้ารักษาได้ดี ชื่อเสียงมันจะอยู่ได้ แต่ธุรกิจอาหารทุกวันนี้เธอบอกว่ามันมีการแข่งขันสูงครับ ทุกอย่างก็ขึ้นอยู่กับการรักษามาตรฐาน ใครทำได้ดีก็จะเป็นผู้ที่ชนะด้วยนะ และเนี่ยแหละครับเป็นไอดอลหญิงในวงการธุรกิจร้านอาหารที่น่าศึกษา และเธอสามารถสร้างแบรนด์ร้านอาหารที่เราบอกไป มีถึง 10 กว่าแบรนด์ด้วยกันเนี่ยนะฮะโดยเฉพาะอาหารไทยที่วันนี้ยอดขายของเธอนั้นทะลุหลักพันล้านบาทจนล่าสุดปีที่ผ่านมา 2,000 กว่าล้านบาทแล้วนะครับ
ถ้าใครเนี่ยเริ่มสนใจเรื่องการเทรดการลงทุนบ้างแล้วเนี่ยวันนี้ Sum Up แล้วก็ Connect the Dots เนี่ยมีอีเวนต์ดีๆ มาฝากคุณผู้ชมกันด้วยครับ นั่นก็คือ The Musketeer นะครับฝ่าวิกฤตทางรอดการลงทุน ให้มองเกมยาวและเติบโตไปด้วยกันครับ โดย Connect the Dots นะครับจะชวนคุณมาเปลี่ยนมุมคิดเพื่อพลิกชีวิตกับ 3 ทหารเสือสุดยอดวิทยากรแห่งโลกการลงทุน ทั้งดรต้อง พงษ์รพี บูรณสมภพนะครับ เจ้าของเพจดรต้อง The Filter และผู้เขียนหนังสือ Best Seller เพราะตรงสีถึงมีหมื่นล้าน ร่วมกับธำรงชัยเอกอมรวงศ์หรือหยง Monkey Trader Full Time Trader ผู้ประสบความสำเร็จ สามารถปั้นเงินแสนเป็นร้อยล้านมาแล้วครับ และนอกจากนี้ก็จะได้พบกับโค้ชเป็ก ปุญญวี จันทรขจร Money Coach และผู้ดำเนินรายการการเงินการลงทุน เจ้าของ Pocket Books การลงทุนระดับ Best Seller ทั้งด้านหุ้น ทองคำและ Forex งานนี้บอกเลยครับว่าสนุกจัดเต็มมาครบทั้ง Mindset Fundamental และ Technical ในการลงทุน จัดครั้งเดียวรอบเดียวนะครับ ให้คุณนำไปใช้ได้จริง ในบรรยากาศที่ไม่เหมือนใครภายในโรงภาพยนตร์เมเจอร์รัชโยธิน วันเสาร์ที่ 28 ตุลาคม 2566 นี้ครับ สามารถสำรองที่นั่งได้ที่ Ticket Melon นะครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นลิงก์เอาไว้ให้ด้วย แล้วใครที่อยากจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเนี่ยนะครับ ก็สามารถสอบถามเข้ามาได้ที่ Facebook ของ Connect the Dots ได้เลยครับผม และนี่คือทั้งหมดที่เราเอามาฝากกันใน EP นี้สำหรับ Sum Up ทุกเรื่องธุรกิจเข้าใจง่าย และใกล้ตัวคุณกว่าที่คิดกับผมทักทับสุริ แล้วพบกันใหม่ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ตั้งแต่เวลา 2 ทุ่มเป็นต้นไปในทุกช่องทางการติดตามของ Connect the Dots ครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ